เฮ้ยพี่น้อง ละโงกจ้ะพี่ละโงกละโงกขาวจ้ะพี่น้องพุ่น อุ้ยแม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้อง มามามาจ้ะพี่น้อง อุ้ย ไปกันซ้าย พูนใส่คุณเลยจ้ะพี่น้องพูนพูนพูน โอ้ย มาแล้วจ้ามาแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า นี่มาพอกับสาวปอบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพอกันในเสาร์ของวันที่ยี่สิบเก้า พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวปอบพาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้า มาลุ้นมาชมน้องสาวปอบจ้าว่าสาวปอบสิได้สิหมานเห็ดหยังแน่จ้ามื้อนี้ ไปกันเลยจ้า เห็ดนกจ้าพี่น้อง ก็เห็นดอกเดียวเนาะ ปื๊ดดอก อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้อง คือบ่มีหมู่เพิ่นเนาะ อืม อืมพี่น้อง ออกยายจังไดเนาะนี่ พอแล้วจ้ะพี่น้องปุ่นเห็ดละโงกเหลืองนะจ้าปุ่นปุ่นปุ่น เก็บเห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้อง เฮ้ย เอ้ย ปุ่น พี่ดอกนึง เอาดอกบานมันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวปอบจะแผ่นกล่องขึ้นจ้ะ ดอกบานจ้ะพี่น้อง บานก็บานงามอยู่เด้อจ้ะ สวยๆเลยจ้า เห็ดละโงกขาวพี่น้อง เฮ้ยสองไข่เด้อจ้ะเดี๋ยวอีกเปียวอีกไข่หนึ่งสองสองไข่บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องพี่ ไข่เป็ดไข่ไก่พี่น้องพี่ เป็นหมูเลยจ้ะพี่น้องผ่านนี้ โอ้ พ่ออยู่ มองเคยได้ พี่น้องเอ้ยพ่อเป็นหมูเลยจ้า จ้าพี่น้อง บ้านก็เอาได้อยู่จ้าพุ่น โอ้ยพี่น้อง เป็นหมูเลยจ้ะพี่ พี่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 โอ้ยละโงกขาวจ้ะพี่น้อง ไข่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  ไข่จ้ะพี่น้องไข่ เฮ้ย มาเลยจ้ะพี่น้องนี่ล่ะ บ่ได้มาหมู่เดียวพี่น้อง บานทิมเบิดมาโงกหมู่นี่ เอ้า บานก็ใส่ได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ อ้าวเฮ็ดบดดินจ้ะพี่น้อง เฮ้ยว่าสิบ่เห็นแล้วจ้ะ เฮ็ดบดดินกับหมานเด้อจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเพิงกับหมานจ้ะ เฮ็ดละโงกกับหมานคือกันจ้ะพี่น้องเพิงขมิ้นจ้าอุ้ยดอกเพิ่นเฮ็ดเพิงขมิ้นจ้ะพี่น้อง พี่ดอกนึงจ้ะ สับปอบมาจ้ะ จ้ะ เฮ้ยดอกนึงจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดเพิงขมิ้นเด้อจ้ะ เฮ้ยพุ่น น้อง เก็บเห็ดน้ำสาวป๊อบจ้ะพี่น้องพุ่น เป็นเห็ดเพิงขมิ้นจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ข้างในพี่จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า ดอกนะพี่น้อง ขมิ้นขมิ้นนี่หมู่เดียวเด้อจ้ะพี่น้องเห็นหลายดอกนี่พออีกเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องออกทั่วเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ละโงกจ้ะพี่ละโงกละโงกขาวจ้ะพี่น้องพุ่น โอ้ยแม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้อง พี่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 น้ำมาน้ำมาจ้ะพี่น้อง โอ้ย บานเป็นสาย โอ้ยสุดพุ่นเลยจ้ะพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น พี่ โอ้ยพุ่น มาแล้วจ้ะมาแล้วเก็บเห็ดละโงกน้ำสาวป๊อบจ้ะพี่น้อง โหดโพกโมกแตงเฮ้ย คักคักคักเลยจ้ะพี่น้องคักแล้วมือนี้ ฮู้ เอาน้ำมาจ้ะพี่น้องน้ำมา โอ้ย คักแล้วจ้ะคักแล้ว เห็นหมดเลยจ้ะ โอ้ย สั่นแล้วจ้ะพี่น้องสั่นแล้วจ้ะ พี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้อง โคตรโพโงกแตง ถ้าแม่นมาเมื่อวานพี่น้องเอ้ย คักคักคักละพี่น้องมื้อนี้หมานคักละจ้ะ แต่ว่าถ่ายทำผู้เดียวก็ลำบากแน่จ้ะพี่น้อง เป็นละโงกขาวเด้อจ้ะขาวไงใส่ โอ้ยเก็บนำกันรัวๆรัวๆเลยจ้ะพี่น้องพุ่น โอ้ยทำไมเพิ่นจูมพี่น้องพุ่น เฮ้ย จนบ่มีตาใส่พี่น้อง จ้ะ นำกันมาเลยจ้ะพี่น้องพูน เฮ้ย คักคักแล้วจ้ะพี่น้องมานี่ คักแล้วคักแล้ว คักแล้วจ้า เฮ้ยพูน คักคักคักเอ้ย โอ้ยขาพี่น้องคุณ ถ้าบ่บานพี่น้อง เบิดขับสิเว้า อันนี้บานเบิดจ้ะพุ่น นำมานำมาจ้ะพี่น้อง พี่น้องคุณ ละโงกหมู่เดียว เต็มไปเลยจ้ะเกือบเต็มสองตาเลยจ้ะพี่น้องเอ้ารุ่นน้ำกันต่อจ้ะพี่น้องยาวๆเลยจ้ะ ละโงกยักษ์พี่น้องพูน ใส่จัมโบ้เลยจ้ะ เห็ดบดดินบานพี่น้อง เก็บเห็ดละโงกมามาตำเห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง เป็นหมูเลยจ้ะ บอกนึงจ้ะ ตัวใดกล่องบ่ถึงเก็บเอาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง พี่ งามจ้ะ ถ้าปอบสิคอยหันกล่องไปเด้อจ้ะพี่น้อง การถ่ายทำคนเดียวก็สิลำบากไงจ้ะ จ้ะพี่น้อง ตัวใดกล่องบ่ถึงซับปอบก็สิหยิบเอาเลยเด้อจ้ะ อุ้ยจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่สังเกตนี่บ่เห็นเด้อจ้ะนี่ เฮ้ย เป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะ เห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง แกงขาลายจ้ะพี่น้อง โอ้ยออกในเงา เอาอยากนี่เด้อจ้ะ พุ่นดอกนึงจ้ะ โอ้ยออกในเงาใหม่พี่น้องถ้าบ่อยู่ในนี่ก็เลยสิบ่ยัง บดดินจ้ะพี่น้อง บดดินจ้ะ ดอกนึงจ้ะโอ้ยดอกแบบหนาเลยจ้ะพี่น้องงามเลยจ้า ดอกนึงจ้ะ เอ้ยดอกนึงพี่น้อง ขาแบบยาวจ้ะ สองดอกด้วยจ้ะนี่ เห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง เฮ้ยขา อืม เป็นเงาเลยจ้ะ สามดอกจ้ะ เป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง ผมนี่สิออกสีขาวๆน้อยหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง อู้เงาเป็นเงาเลยจ้ะ เอ้ยดอกพี่น้อง สองดอกเลยจ้า เงาเดียวเลยจ้ะพี่น้อง บดดินจ้ะ นี่มาเห็นดอกหนึ่งหันจากไปใส่พี่น้อง นี่เครื่องจ้ะพี่น้องเห็นสองดอก หมู่เพิ่นไปใส่เนาะ แดงขาลายจ้ะพี่น้อง สีนี่เพ้อ จ้ะพี่น้อง อุ้ย ดอกนึงจ้ะ เป็นขมิ้นจ้ะพี่น้อง นั่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิงสมเพิงติ้วจ้ะ พูนดอกนึงไม่เหงาไหม บดดินจ้ะพี่น้อง ออกห่างๆได้จ้ะเห็ดบดดิน โอ้ยพี่ดอก บ่เห็น ดอกง่ายเลย ละโงกจ้ะพี่น้อง ละโงกสมจ้า มีทั้งตุ่มทั้งบานจ้ะพี่น้อง ลุยเลยจ้ะลุยเลย เป็นละโงกสมเด้อจ้ะ สวยๆเลยจ้า อีกจ้ะบานนึงจ้ะพี่น้อง แดงซี่จ้ะพี่น้อง เท่าทิมเบิดจ้ะแถวนี้จุ่มนึงจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ่งเขาจ้ะพี่น้องไม้เก่าไม้เดิมก้อนนี่จ้ะพี่น้องเห็ดบดดินจ้ะเขาหมดเห็ดบดดินเด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากไปนำหาเห็ดละโงกมาจ้ะพี่น้อง กระมันสุดยอดเด้อจ้ะมื้อนี้ บางช็อตบางตอนซับปอบกับบ่ได้ถ่ายได้ทำให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกมันใบตอง จุ่มนึงจ้ะ ฮะได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งยอดใดยอดมาน้องเฮาจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสาวป๊อบลืมกระเป๋าเด้อจ้ะพี่น้องลืมกระเป๋าเปกไปป่า สรุปคลิปแล้วสาวป๊อบเพิ่งสิได้ไปเอากระเป๋ามาจ้ะ ไปไปเบิ่งยอดใดยอดมาน้ำสาวป๊อบจ้ะฮะ สาวป๊อบก็สิได้ พากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งยอดใดยอดมาของสาวป๊อบจ้ะมื้อนี้ ถือว่ามันสุดยอดคือเก่าจ้ะพี่น้องพู ตาหนึ่งก็สิเป็นเห็ดบดดินจ้ะพี่น้องตัวนี้ก็สิเป็นเห็ดละโงกล้วนๆจ้ะ ตัวนี้ตานี่ก็สิมีเห็ดเพิงร่วมแน่ แล้วก็เห็ดบดดินจ้ะพี่น้องยอดได้ยอดมันมื้อนี้ก็สองกระตาคือเก่าจ้ะพี่น้องเก็บผู้เดียวเฮ็ดคลิปผู้เดียวจ้ะพี่น้อง บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายได้ทำให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ฮะสำหรับคลิปวันที่ยี่สิบเก้า พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิยอดได้ยอดมันของสาวป๊อบก็ถือว่ามันสุดยอดเด้อจ้ะพี่น้อง ตานี่ก็สิเป็นเห็ดบดดินจ้ะพี่น้องเบิ่งความใหญ่ของกระตาจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดบดดิน กับเห็ดเผิงร่วมจ้ะพี่น้อง สารพัดอยู่เด้อจ้ะพี่น้องสารพัดเห็ดอยู่จ้ะ ส่วนตานี่ก็สิเป็นเห็ดละโงกล้วนๆจ้ะพี่น้องพอละโงกงูง่ายหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสาวป๊อบกาสิเด ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำไม่ได้อจ้า มื้ออื่นก็คอยรอลุ้นนำสาวป๊อบใหม่จ้าว่าสาวป๊อบสิพาไปเฮ็ดคลิปหยังแน่จ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า มื้ออื่นพ้อกันใหม่คลิปใหม่จ้าพี่น้อง